คลิปนี้ให้เป็นคลิป เขาเรียกว่าอะไรอะประสบการณ์แล้วกัน ก็คือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัด เพื่อที่จะไปเผา ศพหมาที่บ้าน
พอดีน้องหมาตาย
พอดีน้องหมาตาย แก่ตายธรรมดาไม่มีอะไรอายุเยอะแล้ว
โอ
14 ปี 15 ปี
้ 10 กว่า 10 กว่า
10 กว่าปีแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เสียงอาจจะไม่ดี เพราะ
ด่วน
ไม่มีอุปกรณ์อะไรมาเลย อันนี้คือมือถือล้วนๆ เราอยู่ข้างนอกแล้วแม่โทรมาบอกว่า พี่ดีตายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องรีบ ฉุกละหุกมากัน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไปวัด โชคดีมากที่ว่าวันเนี้ยรถอะไม่ติด แต่ก็ต้องลุ้นก่อนว่าเมื่อกี้โทรไปที่วัดมา บอกว่ามีคิวว่างไหมเขาเหมือนเขามีคิวนัดเอาไว้แล้วอะแต่ว่าเจ้านั้นเขาบอกมาไม่แน่ใจ4 โมงหรือ5 โมงเย็นเราก็มาลุ้นกันว่า เราจะได้ไปก่อนเขา
อืม
หรือเราจะรอหลังเขา อ่ะแล้วเดี๋ยว ไปถ่ายรีวิวไปดูเวลาเผาศพหมา เราต้องเตรียมอะไรบ้าง เผื่อใครจะได้เอาไว้ใช้นะ เดี๋ยวรอดูที่วัดแล้วกัน โอเคจ้ะ ป้ายราคาค่าเผา น้องหมาน้องแมวนะ ราคาก็ จะประมาณนี้โดยประมาณนะ ย้ำอีกทีว่าเสียงอาจจะไม่ได้ยินเพราะว่าอุปกรณ์มีไม่ครบ ตอนนี้เรามาถึงวัดกันแล้ว เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศของวัดก่อน อันนี้คือเห็นปะเขาจะมีเขียนว่าเตาสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นสถานที่เขาเอาไว้เผาสัตว์เลี้ยง
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย มาติดต่อที่วัดได้ วัดกลางคลองสี่แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโซนวัดนะจะอยู่ฝั่งด้านนอก แยกสัดส่วนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็นั่งรอ งั้นเบื้องต้นจะบอกงี้ก่อนว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมา ถ้าหาไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ คือ ปกติอะถ้าบ้านเนี่ยน่ะ จะเตรียมพวกดอกไม้แล้วแต่หาได้
ถือขึ้นมาแล้วกัน
อย่างอันเนี้ยพวกนี้ที่เมื่อเช้า ต้องบอกก่อนว่า วันนี้วันพระ
อืม
ลุ้นอยู่ว่า พี่ดีจะไปวันพระไหม ซึ่งวันพระจริงๆ แล้วเมื่อเช้าก็เตรียมดอกไม้วันพระ แต่ว่าแม่ออกไปข้างนอกก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้ถวาย
ก็เลยไม่ได้ถวาย ก็เลยดอกไม้ก็ยังโชคดีที่ดอกไม้อยู่ในตู้เย็น อันนี้ก็เตรียมดอกไม้มาด้วย แต่ถ้าใครไม่มีดอกไม้ ไม่ต้องซีเรียสนะ คือใช้ดอกไม้รอบๆวัดอะเดี๋ยวคุณลุงอะ
อืมเดี๋ยวเขาจะแนะนำอีกที
ใช่เดี๋ยวคุณลุงเขาจะแนะนำอีกทีนึงว่าต้องมีอะไรเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เผาที่นี่เสร็จใช่ป่ะเผาเสร็จตรงเนี้ย เดี๋ยวนันพาไปดูไปถึงรอยกระดูกเลยตอนนี้ก็คือนั่งรอคิวที่มาก่อนเราก่อน ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะประมาณชั่วโมงนึงประมาณชั่วโมงนึง
อืมโดยประมาณ
ระหว่างนี้ก็จะนั่งรอ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังไหมเล่าเรื่องพี่ดีให้ฟังไหม ตัวเนี้ยอยู่กับเรามา14-15 ปีเนาะ14-15 ปีประมาณนั้น เจอโดยที่ อยู่กลางถนน
พี่ดีอยู่กลางถนน
กูจะร้องไห้เนี่ย
<chuckles>
เจอรถชน อยู่กลางถนน ก็เลย ไปเก็บมารักษา พอรักษาเสร็จก็ไม่รู้จะไปคืนไว้ที่ไหน สุดท้ายก็ต้องเอากลับบ้าน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนเนาะ ก็เลยหิ้วกลับบ้าน เป็นหมาตัวแรก ก็เป็นตัวเดียวด้วยมั้ง
ที่เอาเข้าบ้านเอง
ที่เอาเข้าบ้านเอง เราไม่เคยเอามาเข้าบ้านเลยอะไรเงี้ย พี่ดีเป็นหมาที่ เป็นหมาใจดี เป็นหมาที่เข้ากับทุกคน ทุกตัวดิ ทุกตัวในบ้านได้ แบบเลี้ยงน้องเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ย เป็น ช่างจะมาทำอะไรใครจะมาบ้าน
หมารับแขก
เคยมา เขาจะเป็นหมารับแขกอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นหมาที่แบบดีมาก
ไม่เห่าไม่อะไรเลย
ไม่ใดๆทั้งสิ้น ไม่รู้ พูดไม่ถูก เดี๋ยว รอ <chuckles> รอดูวิธีเผาศพแล้วกันว่ามันเป็นเกร็ดความรู้เผื่อใครที่ มีน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย ใครอยู่ที่ไหนก็ลอง
หาวัดใกล้บ้านเนาะ
หาวัดใกล้ๆบ้านหาวัดใกล้ๆบ้านอ่ะ
อืม
เขาจะได้เตรียมตัว เตรียมของหรือจะได้ทำอะไรได้ถูกอะไรประมาณเนี้ยเนาะเพราะสมัยเนี้ย
อืม ใช่
มันหาที่ฝังยาก ยากมาก มันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ บ้านเรือนมันก็ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น อีกหนึ่งคลิปที่พอจะให้ความรู้ กับหลายๆคนได้สำหรับคนที่รักสัตว์เหมือนกัน ตอนนี้ก็รอเวลาก่อน อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียม ที่จะเผาศพ น้องหมาน้องแมวนะ เบื้องต้นก็คือ ให้เอาร่างเขาอะมาวางไว้หน้าเตาเผา ใครมีดอกไม้มีอะไรก็มาโรยเอาไว้ แล้วก็ เจ้าหน้าที่เขาก็จะ ไปเอาดอกไม้มาให้เป็นกำตรงดอกไม้ข้างวัดเนี่ยแหละ มีธูปมีเทียน แล้วก็กำดอกไม้ให้อีกเพิ่มอีกหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญ2เหรียญ เหรียญอะไรก็ได้ เอาวางไว้ที่ตัวเขา ค่ะคุณลุง เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยว เราเอาไปลอยน้ำที่
ท่าน้ำ
ท่าน้ำวัดเนาะ
คลอง
ไปเดี๋ยวริมคลองอ่ะไป เดี๋ยวเราเอากระดูกมาลอยที่ริมคลองวัดกลางคลองสี่กัน สรุปค่าใช้จ่ายของพี่ดี เมื่อกี้คุณลุงเจ้าหน้าที่เขาคิด 1,200 บาท อันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆวิธีแล้วก็ขั้นตอนการเผาศพน้องหมาน้องแมวคราวหน้ามีคลิปไหน เอามาอัปเดตอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ
หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเราด้วย รวมไปถึงฝากติดตามในช่องทางอื่น ๆ ของเราด้วยค่ะ